คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับช่องแตบยา เช่นเคยครับผมกับเว็บไซต์ที่เล่นอยู่นะครับเว็บ Luxino ครับผมส่วนค่ายเกมวันนี้ที่เราจะมาเล่นเราจะเล่นกับค่าย Pragmatic Play นะครับผมกับเกมเกมอะไรดีวันนี้ให้ผมเล่นลองหาเกมใหม่ดีกว่า นี่ดีกว่าเกมใหม่เกมใหม่ The Great Chicken Escape ไปลองเล่นกันดีกว่านะผม ไปเลย มาเข้าเกมกัน มา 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 อ่า มา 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 มาอุ้ยภาพเกมแม่งน่ารักว่ะ มาครับท่านผู้ชมก่อนจะเริ่มเกมเราไปดูกฎระเบียบเกมกันก่อน โอเคนี่เป็นสัญลักษณ์อ่าตัวแพง อ่าไก่เป็นตัวแพงที่เหลือเป็นตัวถูกอันนี้สัญลักษณ์ Y โบนัส ไม่ได้อะมีโอ้โหมีนี่ด้วยครับผมเกมนี้ ถ้าเก็บโบนัสได้ห้าตัวขึ้นไปจะทำให้ฟีเจอร์รางวัลใหญ่ทำงานนะ อ๋อมี โอ้โห Y มีกี่แบบครับเนี่ยมีหนึ่ง สอง สองแบบมีเป้ายามไก่กระเจิง อะไรมีฟีเจอร์ไข่ด้วย กติกาเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะท่านผู้ชมก็เห็นเป็นเกมใหม่ก็เลยเข้ามาลองกันดูนะ ฟีเจอร์น่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย อุ้ยมีอะไรเนี่ย มีบานันฟีเจอร์มี โบนัสอุโมงค์ลับไก่เคลื่อนพล อะไรอ่ะเฮ้ยวายมีเยอะโอ้โห รูปแบบเกมแม่งมีเยอะน่าเล่นโอเคการชนะรางวัลยี่สิบรูปแบบแต่เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ทฤษฎีเราไม่คล่องและปฏิบัติเรานี่ชำนาญ แหละ แหละ ไปเราไปลองเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชม เกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์อะไรนะผม bet เล่นอย่างเดียวนะผมขอ bet เริ่มที่ยี่สิบบาทแล้วกันนะ ขอ bet เริ่มที่ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคไปไปเริ่มกันเลย เรามาตีกับไก่ซะหน่อย วันนี้เป็ดจะมาตีกับไก่นะครับผม ไปขอแบบเทอร์โบ ยี่สิบรอบก่อนยี่สิบรอบก่อน ดูว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างเกมนี้ ผมจะขอเล่นเบาๆจะได้เห็นฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับผม เฮ้ยอะไรฟีเจอร์อะไรฟีเจอร์อะไรฟีเจอร์อะไรเฮ้ยไก่วิ่งไก่วิ่ง วิ่งมาทำอะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ไข่ทองคำกี่ใบ คืออะไรได้ได้ไข่ทองคำแปดสิบหก ปึ้งปึ้งปึ้ง ไหนเฉยเลย ผมมากันไหนอ่ะ ผมมีฟีเจอร์ไข่ ถ้าฟีเจอร์ไข่ทำงาน ถ้าได้ไข่เยอะก็แปลว่าได้ตังค์เหรอ โอเค ไอ้นี่ฟีเจอร์อะไรที่มีหมาป่าได้เอ้ยวายโผล่วายโผล่อ๋อ รูปแบบเกมคล้ายๆนี่เลยนะท่านผู้ชม ไอ้ปลาหมึกอะ ไอ้ไอ้ไรคาเคนอะนั่นแหละ ฟีเจอร์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวายได้กี่ตัว เอาเรื่อง ได้ตัวแพง nice อีกแล้ว nice อีกแล้ว nice อีกแล้ว เมื่อกี้อ่ารอบนี้ขอเพิ่มจำนวน bet ขอเพิ่มจำนวน bet ซะหน่อยนะ ขอเพิ่มจำนวน bet ซะหน่อยไปที่สิบรอบก่อน ไป เมื่อกี้สองฟีเจอร์แล้วนะผมที่เห็นนะฮะ นี่อะไร Chicken Chicken Eclipse อ๋อ เฮ้ย ตัวแพงนี่นะ โอเค ได้ตัวแพงอยู่นะฮะ ได้ตัวแพง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ bet สี่สิบไปเลย bet สี่สิบยี่สิบรอบเทอร์โบไป เรามาดูฟีเจอร์กันนะว่าจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะเกมนี้ฟีเจอร์มันเยอะแยะเหลือเกินเกมใหม่อันนี้ ไป ไอ้ยา ไม่ได้เลยเลยเว้ย อ่ะ ยี่สิบรอบยี่สิบรอบยี่สิบรอบ ค่อยๆไหลค่อยๆไหลค่อยๆไหลโบนัสไหลมาหน่อยดิโบนัสไหลมาหน่อยอยากเห็นหน้าโบนัสอะอยากเห็นหน้าโบนัสเหลือเกิน อยากเห็นหน้าโบนัสเหลือเกินไม่โผล่ไม่โผล่ เอาแล้วเอาแล้วโอเคได้ตัวอะไร ได้ตัวไหนได้ตัวไหนไก่ตัวนี้แพงไหมโอ้เป็นตัวที่สามเป็นตัวที่สาม โอเค bet ที่ตาละสี่สิบห้าบาทสามสิบรอบไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม อ่ะแหละเสลดติดคอ ไปไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไป โอ้โอ้โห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 โบนัสโบนัสสองตัวเมื่อกี้ ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลอ่ะยี่สิบไป ยี่สิบรอบยี่สิบรอบหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเลย เมื่อกี้เห็นสองฟีเจอร์แล้วฟีเจอร์ไข่อะฟีเจอร์ไข่ก็คือ น่าจะเต็มไปด้วยไข่ มันมีฟีเจอร์หมาป่านะสองอันแล้วที่โผล่ เอาแล้วฟีเจอร์มาอีกแล้วฟีเจอร์อะไรรอบนี้เอ้ยรอบนี้อย่างกับ อะไรวะเนี่ยเอ้ยไก่ปีนไปไหน อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยวายทั้งแถบ อ๋อนี่ฟีเจอร์ไก่แบบไก่ ไอ้นี่นี่นะสัญลักษณ์วาย หือ โอเคทำไม่ได้เลยนะ อ๋อฟีเจอร์ฟีเจอร์ตัวนี้จะได้เป็น วายทั้งแถบเลยนะผม จะปรากฏสองกับสองสองถึงสี่ โอ้ถ้าโผล่สามอันนี่เมื่อกี้นี่ บึ้มบั้มอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง มีให้ลุ้นเยอะไว้เกมนี้ ไปไปไปไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไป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 เพื่อนไหลไปเพื่อนไหลไปเพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ต่อได้ไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรมีไหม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  มีไหมมีไหม bet แพง bet แพงแล้วไม่เคยโผล่ bet แพงไม่เคยโผล่ bet ทีละสามสิบบาทดีกว่า bet ทีละสามสิบบาทสามสิบรอบไป สามสิบรอบไป สามสิบรอบไปไปดูกันมีฟีเจอร์อะไรโผล่มาอีกไหมเอ้าโบนัสว่ะโบนัสเข้าแล้วโบนัสเข้าแล้ว โบนัสมาแล้วโบนัสมาแล้วยกล้ออย่างเท่เลย โอเคเลือกแผนมีให้เลือกแผนด้วยนะถ้าได้โบนัสมาสามอันนะ เราจะเลือกแผนอะไร ผมชอบแบบผมชอบที่หนึ่งอ่ะผมเลือกแผน A ไป อะไรอ่ะ turn โบนัส turn โบนัส ที่โบนัสนะ เสี่ยงเพื่อรับโบนัสเพิ่มอ๋อ อ๋อนี่เสี่ยงก่อนเสี่ยงก่อนถ้าอยู่ในเขียวไปว่ายังได้ โอเค อ๋อไปอ๋อมันจะไล่ไต่ระดับเลยท่านผู้ชม มันจะไล่ไต่โบนัสไปถึง big big money เลย เอ้ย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 ไปเราเสี่ยงเราเสี่ยงเอาให้สุดเสี่ยงให้สุด ถึงว่าถึงว่าถึงว่าอันนี้มาอันนี้เอ้ยโอ้โห โอ้โหไม่ได้อ่ะ โอ้แต่เขาก็ให้แบบให้เงินกลับมานะ โอ้ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ ไปไม่สุดว่ะไปไม่สุดเลยเราอยากไปให้สุดแต่ท่านผู้ชม เราจะไปได้สุดจริงไหมวะเนี่ย มา ต่อเนื่องไปเลยเพื่อนต่อเนื่องไป ไปเลยไอ้ไก่จ๋าไปเร็วๆเฮ้ยมีอะไรมาเล่นมีอะไรมาเล่นอีกแล้วมีอะไรมาเล่นแล้ววิ่งมาวิ่งมา วิ่งออกมา อ๋อฟีเจอร์ลงหล่นมาอีกแล้วฟีเจอร์ถังมาไข่มาแล้วไข่ทองคำมาอีกแล้วไข่ทองคำมาแล้ว อุ้ยรอบนี้เยอะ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  รอบนี้เยอะมาไข่มาไข่มาตัวแพง โอ้โห โอ้โหตัวแพงไม่เกิดเลย ตัวแพงไม่เกิดเลยเกิดเป็นตัวถูก อ๋อผมเข้าใจแล้วถ้าฟีเจอร์ไข่มา ไข่จะร่วงลงมา แล้วก็สุ่ม สุ่มตัวจ่ายออกมาโอเคถ้าโชคดีเป็นตัวจ่ายแพงๆก็เรียบร้อย ก็บันเทิง ไปต่ออีกสามสิบรอบไป เปลี่ยนเป็นสามสิบหมุนเทอร์โบไป มาฟีเจอร์อะไรทำงานอีกแล้วฟีเจอร์อะไรทำงานอีกแล้วมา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 เร็วไก่ไก่อ๋อฟีเจอร์เมื่อกี้ฟีเจอร์ไข่ปะฟีเจอร์ไข่มาอีกแล้ว มามามากี่ใบรอบนี้กี่ใบ รอบนี้กี่ใบรอบนี้กี่ใบ แปดสิบหกเท่าเดิม มาตัวแพงตัวแพงตัวแพงจ่ายมาตัวแพงจ่ายมาตัวแพงจ่ายตัวแพงจ่ายเอ้ยตัวแพงอยู่ตัวแพงอยู่เอ้ยตัวแพงอยู่อืออือ โอเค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 ยังได้ตัวแพงนะเมื่อกี้ โอ้โหแต่ยังยังตามทุนอยู่นะยังตามทุนอยู่ ยังตามทุนอยู่ นะ มาเล่นเกมใหม่ก็ไม่ค่อยรู้กฎระเบียบเท่าไหร่ ถ้าได้กำไรกลับก็ดีถ้าไม่ได้ก็ เสียดาย อย่าเรียกว่าเสียเสียใจ มา มีอะไรลงไหมรอบนี้ ไหลไปไหลไปเพื่อน เออเออ ไม่มีอะไรเลย เพิ่ม bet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  ตาละสามสิบหกบาท อ่ะไปที่สามยี่สิบรอบ มามีอะไรไหมหมูเล่นอีกไหมมีอะไรให้หมูเล่นอีกไหม โอ้โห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 มาไหลมามาอีกแล้ว feature มาอีกแล้ว feature มาอีกแล้ว feature มาแล้ว feature มาแล้ว feature รอบนี้ feature อะไร feature หมาป่ามา feature หมาป่ามาโอเควายวายวายแบบเกาะสุ่มไปขอตัวแพงเลยตัวแพงสองช่อง หนึ่งสองโอเค คิว เอาไม่ได้ละไม่ได้ละอย่างนี้ไม่ได้ละ อีหนุกอะหนุก feature เล่นเยอะดีเอ้ยมาแล้วไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว โอเค feature ไข่มาอีกแล้ว feature ไข่มาแล้วมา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  แปดสิบหกฟองเหมือนเดิมแปดสิบหกฟองเหมือนเดิมหรือไง ชาร์จ ทางที่แปดสิบหกเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โหตัวแพงตัวแพงเยี่ยมตัวแพงอีกแล้วโอ้ตัวที่สองว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่อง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  เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยนะเมื่อกี้ มามาต่อกันไป มาต่อมาต่อมาต่อมา ต่อมา <laughs> อยู่ที่ได้ตัวแพงนะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่อีกสักตัวละท่าน เอาผมลด bet หน่อยดีกว่าเดี๋ยวเห็น feature ไม่หมด ผมอยากเห็น feature อันเนี้ย ไม่รู้โผล่มาหรือยังเนี่ยตัวคูณยังไม่โผล่ให้ผมเลย มีไก่เคลื่อนพลยี่สิบสองจุดอะไรเนี่ยอยากเห็นเหลือเกิน ไป สามสิบรอบ อ้าวกดทีเดียว กดทีเดียวมาเลย feature เอาเรื่องว่ะอ่า feature หมาป่ามาอีกแล้วต่อต่อ ต่อตรงนี้ต่อช่องสุดท้าย เอาวะ โอ้ไม่มีวายตรงนี้วะ เออเออตัวแพงตัวแพงตัวแพง ตัวแพงเออเต็มหน้าครับผม เรียบร้อย มาอีกแล้ว feature มาอีกแล้ว feature มาแล้วไข่ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ดึงดึงวายเต็มหน้าไปเออดึงหน้าหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวดึงหมดเลยดึงหมดเลยดึงหมดเลยดึงดิ โอ้ไม่ดึงวะ โอ้ไอไอไก่เวนจิกแม่งซะ ตัวเดียวกันตัวเดียวกันอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหไม่ได้อ่ะ คือเมื่อกี้เกือบแล้ว ตัวแพงด้วยนะตัวแพงตัวที่สามมั้งใช่ปะ ไก่เขียวเนี่ยอ๋อตัวแพงตัวสุดท้ายนี่หว่า โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์วายทั้งแถวแต่ไม่ได้อ่ะ ไป อ้าวผมลืมกดเทอร์โบ เทอร์โบยี่สิบรอบไป อ่าโบนัสมาแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูรอบนี้เราจะกดไปถึง big เอาแผนอะไรเดี๋ยวแผนอะไรเมื่อกี้แผน A แผนหนึ่งแผนหนึ่งแผนหนึ่งไม่ได้ก็ทันแผนหนึ่งไม่ได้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 แผนสองไปแผนสองไป เอาแผน B ไปแผน B ไป มันจะเป็นยังไงถ้าแผน B เหมือนกันนี่ว่ะ เหมือนกันนี่ว่ะ ไอเวน โอ้โหยังไม่ทันได้อะไรเลย โอ้โห อ๋อคือมีแผนมาให้แต่ข้างในเหมือนเดิมไปสุ่มเอา feature โผล่มา feature โผล่มา เอ้ย โอ้จะตกจะดีใจทำแมวอะไรได้ยี่สิบบาท โอเค ยังไงดีนี่ก็สิบกว่านาทีแล้ว feature ไม่ค่อยโผล่เลย feature ก็โผล่มาเยอะอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวคูณไม่ไม่หล่น อยากเข้าโบนัสอ่ะผมขอเข้าโบนัสซะหน่อยมันจะเข้าไหม ไปสุ่มไปเลยห้าสิบรอบ เอ้าโบนัสเข้าแล้วผมขอแล้วเราเนี่ยผมอยากเล่นโบนัสข้างในมา แผน A ไป แผน A ไป เอา big money เฉย big เฉย big เฉยเลยท่านผู้ชม ยังไงเนี่ยยังไงคูณอะไรคูณอะไรคูณหนักๆเลยเฮ้ยคูณคูณคูณสองร้อยไอ้เหี้ยเอา เออเลือกไข่เลือกไข่แปลว่าได้เงินแน่ๆอันนี้ได้เงินแน่ๆรีเล่ re spin ไว้ คูณหนักหน่อยคูณหนักหน่อยอันนี้คูณหนักหน่อยคูณหนักหน่อยคูณหนักหน่อยเอ้ยไม่ถึงคูณห้าร้อยเลยอะ คูณหกสิบเหรอคูณหกสิบเหรอโอเค อันนี้ re spin อีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยแปลว่ามันต้องมีคำว่าสะสมหรือว่าอะไรสักอย่างที่ต้องหยุด โอ้โหคูณหนักๆอ่ะอยากได้คูณหนักๆอ่ะ เอาว่าเอารับแล้วโอ้โหสองพันสี่โอเคยังยังได้ยังได้กำไร พอพอพอโอเคอันนี้เราก็ได้กำไรกลับมาแล้วเราเห็น ได้เห็น big bonus แล้วครับผมข้างในมันจะเป็นเลือกไข่ สำหรับเกมนี้ feature เยอะ feature เยอะมากท่านผู้ชม สนุกด้วย สนุกด้วยต้องลองมาเล่นต้องลองมาเล่นนะผมโอเคสำหรับค่าย Pragmatic Play เกมใหม่ลองมาเล่นดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Make it clap.